นะได้ละมื้อนี้ พาทีมงานลงมา ภาคสนาม อ่า <laughs> อันนี้ก็เสียโรเนาะอ่าถือว่าเสียใหญ่ใจดีเนาะอันนี้ก็หัวหน้าก็แล้วกัน <laughs> มาแต่อันนั้นนะยัง
ยอดขอเมือง
ยอตะขอเมืองเนาะหัวหน้าเนาะหัวหน้าใหญ่อีกวันหนึ่งใหญ่กว่าหัวหน้าอีกหัวหน้าของหัวหน้าอีก
อันนี้หัวหน้าศึกษาเมือง
หัวหน้าสามกับผู้พวกกันเนาะ อ่าเนาะถือว่าเป็นบรรยากาศโดยรวมนะ ก็มีหลายคนเนาะลงมาเนาะ แหมอ่าสบายดีเซฮายเนี่ยเออสบายดีอ่า อ่ะโอ้อ่า อยากซีมืดๆหน่อยหนึงเนาะเออทีมงานอันนั้นก็เสียผู้วันมาแต่เมืองเรางามใช่เห็นไหนตาเบิ่ง
ขายมันแต่เมียหน่อย
เออ ไปใส่ละเออคน <laughs> เออนะอันนี้ ลงสนามเนาะ ถือว่าทุกคนอ่าอันนี้ก็เซฮายอันนั้นเนาะคนรอเนาะ อ่าทุกคนเนาะเออ
ครับโอ้วะ แน่
เออเนาะ โยมีผู้สาวเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งผู้สาวเนาะสาวงามเนาะอ่า สองสาวงามของ คณะวิศวกรรมศาสตร์ อันนี้ก็สาวหยังก่อนนี่ สาวปาน สาวซาเนาะสาวปานเนาะ หนุ่มบ่าวสาวปานเนาะที่ว่างามสุดอะอยู่ในห้องเฮานี่เนาะอ่า
หัวสองเนาะ
เออ
หัวสอง